ลาออก ลาออก นี่นี่นี่พวกแกพวกแกพวกแกเรามาลาออกจากร้านนี้กันเถอะ นี่ฉันได้ข่าวว่าร้านข้างๆเนี่ยเขากำลังจะเปิดร้านอาหารร้านใหม่และที่สำคัญเนี่ยเขาต้องการพนักงานเป็นจำนวนมากเลยนะ เงินเดือนเนี่ยก็เยอะกว่าที่นี่อีก ฉันว่านะพวกเราเนี่ยลาออกจากที่นี่แล้วไปทำงานตรงนู้นกันดีไหม
ใช่ใช่ใช่ฉันก็ได้ยินข่าวนั้นมาเหมือนกัน จริงเหรอ แล้วนี่เขาให้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ
นี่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  มาซุบซิบนินทาอะไรกันตรงนี้ ไม่มีงานให้ทำกันหรือไง ไปเลยนะ ทำงานเลย
เจ้านาย ฉันขอลาออก
อิงฟ้า นี่เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยทำไมอยู่ดีๆคิดจะลาออกอ่ะ
ทำไมงั้นเหรอ ก็เมื่อวานเนี่ยมีลูกค้าคนหนึ่งเขามากินข้าวที่ร้าน แล้วเขาก็มาบอกกับฉันว่าเขากำลังจะเปิดร้านอาหารสาขาใหม่ที่ซอยเก้า และที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะให้เงินเดือนเยอะกว่าที่นี่ ฉันก็เลยจะมาลาออก เพื่อที่จะไปทำงานกับเขา
ฟ้า แต่เธอทำงานกับพี่มานานก็หลายปีแล้วนะ เงินเดือนพี่ก็กำลังจะเพิ่มให้ ทำไมอยากจะลาออกก็ลาออกไปแบบนี้
ที่ฉันมาทำงานเนี่ยก็เพราะว่าอยากได้เงิน ที่ไหนให้เงินเดือนเยอะกว่าเนี่ยฉันก็ไปที่นั่น ใช่สิ เดือนนี้เนี่ยฉันทำงานมาได้สิบห้าวันแล้ว จ่ายค่าจ้างมาค่ะ
อิงฟ้า แต่ว่าร้านที่ซอยเก้าเนี่ยเขายังไม่เปิดเลยนี่ ทำไมเธอถึงรีบลาออกล่ะ และที่สำคัญเนี่ยเราสองคนก็คุยตกลงกันก่อนที่เธอจะเริ่มงานแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าเกิดว่าเธอจะลาออกเนี่ยเธอต้องแจ้งพี่ก่อนล่วงหน้าสิบห้าวัน พี่จะได้หาพนักงานคนอื่นมาทดแทนได้ทันไง เธอก็รู้นี่ เราเปิดร้านอาหารเนี่ยการที่พนักงานหนึ่งคนออก
เรียกพวกเราสองคนมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ได้ข่าวว่าร้านซอยเก้าที่กำลังจะเปิดใหม่เนี่ย มาปล่อยข่าวให้กับพนักงานของพี่ ว่าร้านของเขาเนี่ย ให้เงินเดือนที่สูงกว่าที่นี่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย ก็ไปได้เลยนะ
หนูไม่ไปหรอกค่ะ หนูทำงานที่ร้านนี้มาห้าปีแล้ว แล้วที่สำคัญหนูก็รู้สึกว่าหนูผูกพันกับร้านนี้มาก แล้วอีกอย่างคุณฟีฟ่าเองก็เป็นเจ้านายที่ดีกับหนูมาโดยตลอด หนูไม่ไปหรอกค่ะ
หนูก็ไม่ไปเหมือนกันค่ะ หนูเองก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้ว งานที่นี่ก็เป็นงานที่หนูถนัดแล้วก็ชื่นชอบมาก หนูไม่ไปหรอกค่ะ เจ้านายวางใจได้เลยนะคะ
เชอะ กี่ปีกี่ชาติก็ทำงานที่เดิมเงินเดือนเดิมๆฉันไม่ทำหรอกอย่ะ
ขอบใจมากนะนันขอบใจมากนะจิ๊บส่วนเธอนะอิงฟ้าในเมื่อเธอตัดสินใจแล้วเนี่ยพี่ก็คงยื้ออะไรเธอไว้ไม่ได้ ค่าแรงสิบห้าวันของเธอเนี่ยเดี๋ยวพี่โอนไปให้แล้วกันนะ
ไม่ได้ ฉันจะเอาเงินสด ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ จ่ายมาด้วยนะ
ได้ ฮัลโหลครับคุณโซ่
ครับคุณฟีฟ่า
ร้านอาหารใหม่ซอยเก้าของเราเนี่ย พรุ่งนี้เตรียมจัดงานเลี้ยงต้อนรับเปิดสาขาใหม่ได้เลยนะ ส่วนผู้จัดการเนี่ย ผมสามารถหาได้แล้ว แล้วก็พนักงานเนี่ยเราจะรับเฉพาะคนที่เราอบรมเท่านั้น ส่วนคนอื่นเนี่ย ผมไม่รับ
ได้ครับคุณฟีฟ่า
ร้านอาหารที่ซอยเก้าเป็นของคุณฟีฟ่าหรือเนี่ย
อิงฟ้า ที่ผมปล่อยข่าวว่าร้านอาหารซอยเก้าให้เงินเดือนเยอะกว่าที่นี่ เพราะผมแค่อยากจะลองใจพนักงานของผมทุกคน ว่าใครเหมาะสมที่จะไปเป็นผู้จัดการที่ร้านนั้น ยินดีด้วยนะจิ๊บ กับตำแหน่งผู้จัดการสาขาใหม่
เออ จริงเหรอคะคุณฟีฟ่า
จริงสิ เดี๋ยวคุณเนี่ยก็ไปเตรียมตัวแล้วก็ไปเตรียมงานเลี้ยงของวันพรุ่งนี้แล้วก็ไปเริ่มงานตำแหน่งผู้จัดการได้เลยนะ ส่วนนั้นเนี่ย คุณก็มาเป็นผู้จัดการที่นี่ แทนอิงฟ้าก็แล้วกัน ส่วนเงินเดือนของพวกคุณสองคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้สองเท่านะ
ขอบคุณค่ะคุณฟีฟ่าขอบคุณมากเลยนะคะที่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ให้โอกาสพวกเราสองคนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุณฟีฟ่าคะ พวกเราสัญญาเลยนะคะ ว่าพวกเราจะดูแลร้านให้เหมือนเป็นร้านของเราเลยค่ะ
เออ คุณฟีฟ่าคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ คุณฟีฟ่าให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะคะ
อ่ะเนี่ย เงินเดือนของเธอรับไปซะ
คุณฟีฟ่าเห็นแก่ที่ฉันเนี่ยเป็นพนักงานเก่าแก่ที่ร้าน ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะคะ
ถึงแม้ว่าฉันจะให้โอกาสเธอเนี่ย เธอก็ไม่สามารถทำให้ร้านนี้ดีขึ้นมาได้หรอกเพราะคนอย่างเธอเนี่ยนะทำงานหวังแค่เงินเดือนไม่ได้มาทำด้วยใจและอยากให้ร้านอาหารของผมเนี่ยเติบโตขึ้นหรอก คุณก็ไปหาร้านอาหารที่สามารถให้เงินเดือนเธอสูงๆก็แล้วกัน
แต่ว่าคุณฟี
เชิญครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะ
ทำงานได้ละ